สวัสดีมากครับพบกับ Mix ใน The Mix นะครับผมวันนี้เราก็จะมา ทำอะไรดีอะวันนี้เราก็จะมาแกะกล่องของขวัญปีใหม่ของขวัญปีใหม่ที่มาแกะตอนเลยครึ่งปีมาแล้วนะครับผมนะของขวัญมูลค่า10 ล้านบาท จะเป็นอะไรนั้นก็ไปชมกันกับช่วงพาน้องเข้าบ้าน บอกไว้ก่อน ว่าทั้งหมดนี้ ไม่ใช่ของเรา สักอย่างเลย ยืมเขามารีวิวนะครับผม และเราก็มาพบกับของขวัญมูลค่า10 ล้านบาทกันนะครับผมนะนี่ก็คือนี่ เป็นกล่องจาก เค kasikorn The Wisdom นะครับผมนะที่บอกว่ามูลค่า10 ล้านบาทเนี่ยก็คือต้องเป็นลูกค้าของ kasikorn ไทยนะครับผมมีเงินฝากหรือว่าเงินลงทุน10 ล้านบาทในบัญชีนะครับผมของ kasikorn ไทยนะและเขาก็จะส่งของขวัญเนี่ยมาให้ปีละครั้งนะครับในวันเนื่องโอกาสปีใหม่อะไรอย่างนี้นะครับผมนะซึ่งปีก่อนๆเนี่ยก็จะได้เป็น มีชุดน้ำชาแบบนี้นะ นี่ข้างล่างเขียน The Wisdom เห็นไหมเอ่ย นะ ชุดน้ำชาแบบนี้ แล้วก็ปีก่อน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 หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็นี่ เป็นหมอนนะครับผมนะ เป็นหมอนของจิมทอมสันนะครับ เป็นผ้าจากจิมทอมสันเลยนะครับลวดลายก็ออกแบบโดยเฉพาะลูกค้า The Wisdom เลยนะครับผมนะ แล้วก็ปีก่อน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 ก็ไม่รู้ก่อนไหนเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่ามันมาพร้อมกันด้วยหรือเปล่าครับจำไม่ได้นะครับผมนะก็จะเป็นถาดอันนี้นะครับถาดเป็นรูปปลาคาร์ฟนะครับผมนะมี The Wisdom อย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหนังวัวพิมพ์ลายหนังจระเข้นะครับ นะก็เป็นพวกของพรีเมียมทั่วไปอะนะแล้วก็คาดว่ามันมาพร้อมกับไอ้ถาดนี่แหละนะ เนี่ยเพราะว่าลักษณะมันเหมือนกันนะครับเป็นหนังพิมพ์ลายจระเข้นะครับ หนังวัวจริงหรือเปล่าไม่รู้นะน่าจะหนัง PU นะครับผมนะ แล้วก็นี่ตรงฝาก็เป็นลายปลาคาร์ฟนะครับ ข้างในเขียน The Wisdom นะครับผม นะครับนี่ก็คือของต่างๆที่ <laughs> ได้มาตอนปีใหม่นะครับแล้วก็ มาปีนี้นะครับ2021นะครับได้มายังไม่ได้แกะเลยนะครับผมนะเรามาแกะกันนะครับ The Wisdom อะไรเนี่ย The Symbol of Smart Success นะครับผมมานี่เป็นรูปอะไรรูปดอกเข็ม นะดอกเข็ม เรามาเปิดกัน ปึ๊บปึ๊บ จะเป็นคาร์ดนะครับ ไหนดูซิเขียนว่าอะไร อ๋อเป็นการอวยพรนะครับผมนะผลงานการออกแบบลวดลายดอกเข็มไม้มงคลมีความหมายลึกซึ้งสื่อถึงปัญญาที่หนุนนำความสำเร็จและความรุ่งเรืองให้กับชีวิตและผลิตด้วยกระบวนการ upcycling เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อวิถีชีวิตที่ยั่งยืน ผลิตอะไรอ่ะอ๋อขอมอบ The Wisdom ยังไม่บอก เราก็มาเปิดดูกันเลยนะครับจะได้รู้ว่ามันคืออะไรนะครับผมนะ เทนเทนเทน นี่ก็คือโอ้ยหลายแผ่น นี่ก็คือ The Wisdom Dining Place Mat นะครับผมนะก็คือ ผ้ารองจานนะจ๊ะ เขาบอกว่า The Wisdom Dining Placemat รังสรรค์ขึ้นจากแนวคิดเพื่อวิถีชีวิตที่ยั่งยืนด้วยกระบวนการแปรรูปจากวัสดุที่ไม่ใช้แล้วให้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีมูลค่ามากยิ่งขึ้นหรือ Upcycling ด้วยนวัตกรรมการแปรรูปขวดพลาสติกเป็นเส้นใยที่มีความคงทนต่อการใช้งาน ออกแบบลวดลายโดยคุณธีรวัฒน์ เทียนคะประสิทธิ์ ศิลปินไทยผู้มากความสามารถและผ่านกระบวนการผลิตอย่างพิถีพิถันทุกขั้นตอนเพื่อส่งมอบ ผลงานสุดพิเศษที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแก่ลูกค้า The Wisdom kasikorn ไทยนะครับผม 1 2 3 4 มี 4 ผืนนะครับผมนะ ไว้รองจานแบบว่าเก๋ไก๋แต่แบบว่า ลองทำไมอ่ะเดี๋ยวเลอะเดี๋ยวกับข้าวหกใส่เลอะก็ต้องมานั่งซักอีกเหรอไม่ชอบอะไรที่เป็นผ้าเลยนะจริงๆนะทั้งอมฝุ่นเอ่ยทั้งแบบเลอะและทำความสะอาดยากเอ่ยนะครับนะ นี่ก็คือของขวัญมูลค่า10 ล้านบาทนะครับผมวันนี้ in the MIX นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมและหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมและรอบหน้าจะพาน้องคนไหนเข้าบ้านก็ติดตามกันนะครับกับ in the MIX online วันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย